สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ OnnyNewzealand อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศดีดีเนาะ อากาศดีมากเลย เลิกงานเร็วนะคะวันนี้ อ่า ช่วงบ่ายๆของนิวซีแลนด์นะคะ ก็อาจจะเป็นเช้าๆของเมืองไทยเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่า เดี๋ยวจะไปนั่งจิบกาแฟตรงริมทะเลสักหน่อยนะคะ ว่าอะไรเนาะ มาค่ะ นั่งรถด้วยกันนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งในเมืองเนาะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกาแฟเลยนะคะ ขับรถไปด้วยฟังเพลงไปด้วยก็เนาะ กับบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณยายด้วยเด้อ โน่นค่ะ ร้านกาแฟมองเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเนาะ
Camp Wellington.
อุ้ยเงียบจัง
Huh?
อ่า ไม่เปิดค่ะ
Chocolate,
เพื่อนๆอ่า
Chocolate Fish is not open.
อดเลยค่ะ วันนี้ วันนี้ไม่เปิดเนาะ ไม่รู้ว่าเขาปิดเร็วหรือว่ายังไงเนาะ ร้านกาแฟไม่เปิด เราก็ขับรถวนไปค่ะ ไปต่อเนาะ เอาวิวสวยๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะเนาะ ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ ก็เลยจะขับรถวนไปทางสนาม บินนะคะ
The wharf, wharf's breaking down.
อ่า เอาภาพบรรยากาศวิวริมทะเลมาฝากนะคะ เนาะ แต่ก็ช่วง ขับรถมาตรงนี้นะคะ
Plane taking out.
มันก็อ้อมๆกันกับ อ่า บ้านของคุณยายเนาะ เครื่องบินกำลังขึ้น อุ๊ย ถ่ายไม่ทัน ถนนก็คนขับรถก็ยังไงเนาะ อืม ก็ยังเป็นมองเห็นฝั่งทางในเมืองอยู่นะคะ ฝั่งซิตี้เนาะ อ่า นี่นะคะ ภาพข้างบนนี่เนาะ อ่า บนเขานี่แหละ บ้านคุณยายก็จะอยู่ข้างบนเนี่ยเนาะ แต่ว่าอาจจะรำคาญเสียงรถเสียงเครื่อง เครื่องมือในรถหน่อยนะคะ เพราะว่าถนน มันก็ มีบ้างไอ้ที่แบบว่าซ่อมแซมหรือว่าอะไรเนาะ ขรุขระขลักๆเนาะ คือพวกเขาต้องการ ต้องการมีรายได้เนาะ ถนนก็ยังว่า ซ่อมไปปุ๊บแป๊บเดียวมันก็พังนะคะ ของทุกอย่างมีพังมีอะไรเนาะ นี่ก็ยังมองเห็นวิวของ ในเมืองอีกเหมือนเดิมนะคะ เนาะ นี่นะคะก็จะให้ดูชัดๆเนาะมาใกล้ๆแล้วนะคะ นี่นะคะเห็นขาวๆแวบๆเนี่ยเนาะ แต่ไม่ใช่หลังนี้นะคะ บ้านคุณยายเนาะ แต่ก็อยู่บนนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเอ้ย มันมันหลังใหญ่เกินไปนะคะ นี่ก็วนมาถึงตรงนี้นะคะ ช่วงตรงนี้นะคะ บนทั้งสองฝั่งนี้เนาะ คุณยายก็เคยมาทำ อ่า คลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ไอ้ตรงฝั่งทางนี้เนาะ ก็จะเป็นที่แบบว่าเขาเรียก ค่ายปืนกลอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เดินขึ้นบนเขาเนี่ย นะคะ ชมวิวสวยมากค่ะ มองเห็นฝั่งทางภาคเอทางเมืองใต้ของ อ่า นิวซีแลนด์เลยนะคะ เนาะ เพราะว่าเมืองที่คุณยายอยู่นี่มันก็เป็น อ่า capital เนาะ อ่า ใจกลางของประเทศนิวซีแลนด์ แต่ว่ามันอยู่ อ่า ริมน้ำเลยนะคะ จากตอน เออตอนล่าง ตอนล่างของภาคเหนือเนาะ ก็อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าข้างหน้านี่เนาะ ก็กะว่าจะไป อ่า ชมวิวทะเลเนี่ยนะคะ <laughs> ลมแรงมากค่ะ เลยจับภาพได้มันนิดเดียวเองนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อ่า ลมแรงขนาดไหนเนาะ ขนาดว่านกที่จับอยู่บนเนี้ยนะคะ บินไม่ขึ้นเลยอ่ะ ดูแอม ไม่ใช่ว่า จับกล้องเป็นเป็นแบบนี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ คือแบบลมมันลมมันแรงมากเลยอะ ลงจากรถไปลมมันแรงมากก็เลยไม่ได้ภาพที่สวยงามต้องขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ไม่ได้ดั่งใจที่แบบว่าไม่ว่าจะไปกินกาแฟหรืออะไรก็ไม่ได้กิน เนาะร้านก็ไม่
Look at that little rock sitting out on the top.
เปิดนะ คะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามาให้มารับชมจนจบนะคะ
I've never noticed that before.
อ่า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
Bizarre.
ไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า